สวัสดีวันอาทิตย์ตอนเย็นครับพี่น้องครับแล่นว่าวลมฮ้อนครับ จุฬา2 เมตรผมครับคุณครับ แล่นเทสเดียวครับแต่ว่าตอนนี้ลมพัดขาดที่หายครับ <coughs> ว่าอีทีมตัวกับว่าทีมครับพี่น้องครับ ซัดขึ้นซัดลงซัดขึ้น ขึ้นแล้วครับบัดนี้สั้นแล้วครับบัดนี้ขึ้นสั้นแล้วครับบัดนี้ ขึ้นไปว่ามีลมครับบัดนี้สิทีมโตนี่ครับบัดนี้ บ่ทีมครับบ่ทีม ประคองครับประคอง ประคองไว้ครับประคองไว้ โอ้เสน่ห์ของการเล่นว่าวอยู่ตรงนี้เด้อพี่น้องขึ้นสั้นแล้วครับบัดนี้ครับ มันเสียงเลยครับนี่ จังหวะลมมาครับซัดขึ้นจำเลยครับคุณ เดี๋ยวอีร่อนลงมาอีกครับ ลมพัดไปทั่วทีทั่วแดนพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งว่าอีทีมตัวครับพี่น้อง เสียกตึงเลยครับเสียงยันเลยครับนี่ ลมเจิดไปทั่วทีครับตอนนี้ครับ ว่าวเจิดเลยครับคุณครับคุณ ว่าวเจิดเลยอีทีมโตทีมโตรุ่นมึงได้พี่น้องผมหยิบปล่อยเลยครับ ให้พ่อปกครองอย่าคล้องเลย ครับผมว่าวเซินเลยครับคุณ นี่ครับเบิ่งเสียกรถครับเสียกงานเลยครับ เสียกงานเลย <coughs> ครับว่าวตัวนี้2 เมตรบ่แม่นว่าวเบาเด้อครับนี่ครับผมเรียนอัดลมหนาวเด้อครับนี่ บ่ทิมตัวครับขึ้นอีกแล้วครับ ขึ้นอีกแล้วพี่น้องเสียกตึงกิ๊กเลยครับ โอ้เจ็บมือเลยพี่น้อง ขึ้นสั้นแล้วครับบัดนี้ครับบ่ทิมตัวครับจังหวะลมมาครับสนูใบนี้เป็นสนูวายหินนะครับ15 มิลขั้น2 เมตร เดี๋ยวผมจะปล่อยเสียวอีกครับพี่น้องครับ ติดตามมึงเด้อพี่น้องเดี๋ยวปล่อยเสียวออกให้มันออกเงี้ยวันนี้ครับ ลมบนไปเช็คลมบนเป็นยังไง <coughs> แหลนต่อพี่น้อง พอแล้วครับเปลี่ยนปล่อยเสียวประมาณ300 เมตรครับตอนนี้ปล่อยเสียกว่าครับ สู่เขาร่มร้อนครับมื้อนี้ครับ จุฬา2 เมตร พาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเหมือนเดิมครับผม พอได้ ออกกำลังกายพี่น้องย่ำแรงเนาะครับเนาะคน มักคนชอบเนาะครับเนาะ ถ้าลมดีมันดีปล่อยไว้อย่างนี้แหละครับปล่อยไว้อย่างนี้แหละครับขันสอดแกงก็คือสอดแกงขันฝนบ่ตกครับนี่ ปล่อยไว้เลยครับ แต่ว่าเสียดายว่าครับขันฝนตกก็เสียวลงครับผมเบิ่งอากาศก่อน ประมาณจาก4 ทุ่มนอนฟังสนุกเย็นๆครับเล่นเฮ็ดว่าวเล่นไปน้ำครับผม ครับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องหลายที่เขามารับชมคลิปครับผม ผมมีอย่างไรพี่น้องเอาภาพบรรยากาศมาฝากครับวันนี้แลนโลวาวลมหอนครับเป็นวันอาทิตย์วันหยุดนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องหลายเด้อครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับคืนดีครับพี่น้องครับ ครับบ่มีทีมโตครับลมขาดกระซังที่ร่อนโยงมันสั่นละครับคือจังผมเฮ็ดให้เบิ่งคลิปนึงครับเสียกงานไปเลยครับแล้วว่าวาวสิร่อนทั้งอากาศเลย ลมมากขึ้นนี่คือเก่าครับวาวสูตรนี้ครับ2 เมตรตัวนี้สูตรนี้ ผมเคยอัพ ผมเคยให้สูตรลงไปในทางเฟซทางกลุ่มวาวเด้อครับ2 เมตรเข้าไปเบิ่งเลยครับ ครับ การให้กำลังไม้ก็สำคัญครับผม อกอย่าเราเงยหลายเด้อครับพี่น้องว่าวครับผมอก เพราะว่าว่าวมันขึ้นบ่ดีครับบ่ซื้อซะ อกนี่ต้องเราให้ balance กับปีกครับผมอย่าเราให้ปีก รับน้ำหนักอกหลายครับว่าวสิ รับรองครับขึ้นดีอัศจรรย์เลยครับนี่ ผมก็เฮ็ดหาเบิ่งครับ คุกคีกับมันอยู่กับมันโดนครับผมสิฮู้ดอกครับเฮ็ดดูตัวดูอะไร ครับว่าวจุฬานี่ครับผมเล่นแต่ว่าวจุฬาครับว่าวสองหองก็เฮ็ดผมก็เล่นครับ แต่ว่าผมมักว่าวจุฬาหนึ่งก็คือมันบ่มีหางครับผมมันท้าทายดีครับ ครับท้าทายดี ว่ามีหางมันขึ้นง่ายครับผมเนาะ พี่น้องมีหางทวงเรามันขึ้นง่ายครับผม เนี่ย <laughs> ครับลมบ่มีเลยครับมันตีอากาศลงมาครับเราก็ขึ้นไปอีกครับเนี่ยบ่มีถิ่มตัวครับนี่เสียกงาน เสียกงานเต็งเลียงเลยครับบ่มีถิ่มตัวเลยดีพี่น้อง ผมพอใจครับว่าแล้วมีติดอีกเฮ็ดอีกดวงหนึงครับเฮ็ดให้เทศให้ ดวงทุ่งปูนนั่น ทุ่งปูนที่ผม เคย อัพลงอยู่ใน <coughs> เฟซเนาะครับลงไปเนาะว่าเอาตรงนั้นให้อาจารย์ไปเรียนแล้วครับ ให้อาจารย์เป้ไปเรียนแล้วเพิ่นมาเรียนนำผมก็เลยเอาให้อาจารย์ไปเรียนร่มหนาวครับว่านั่นก็ขึ้นดีกันครับผมเทศไปแล้วครับดวงนั้นก่อนให้อาจารย์ไปก็ได้ ครับ ติดอีกดวงหนึงครับเฮ็ดไว้หลายอยู่ครับปีนี้ว่า2 เมตร พี่น้องท่านใดสนใจก็ ทักมาหาผมได้ครับแต่ต้องมาเอาเองเด้อครับพอผมส่งมาได้ครับว่า2 เมตรครับมันใหญ่ครับผม ทักมาสอบถามราคาเบิ่งได้ครับช่วงเขาฤดูหนาวเนาะครับเนาะจับจองไว้ได้ครับผม ทั้งสนูทั้งวาวครับปีนี้ครับ สิเน้นไปทางงานสนูใบไว้เด้อพี่น้องปีนี้เฮ็ดไม้ไว้เตรียมไม้ไว้หลายแล้วครับ <coughs> สนใจก็ ติดตามไปเรื่อยๆครับผมกดติดตามไปเรื่อยครับ พอมีอัพ เสียงสนูลงไปเรื่อยๆเฮ็ดวาวลงไปเรื่อยๆครับจนฮอดยามหนาวพุ่นละ ได้ทำได้กับพอใจครับเพราะว่าคนมักเนาะครับเนาะ ได้หน่อยได้หลายนั่นไปอีกเรื่องนึงครับผม เพราะว่าผมก็ได้มีงานประจำเฮ็ดอยู่ตลอดครับผม งานอยู่อูซ่อมเนาะครับเนาะอูซ่อมรถอยู่ขอนแก่นผมเฮ็ดวาวขายนำครับผมมักครับวาวครับ ได้หลายได้หน่อยผมบ่ได้สนใจครับบ่ได้ซีเรียสครับว่าแต่ได้เล่นในมวลน้ำหมู่น้ำพวกมีเพื่อนมีฝูงในวงการวาวได้ฮู้จักเนาะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันสืบสานอนุรักษ์นั่นคือหัวใจครับผม เนี่ย ครับผม สืบสานอนุรักษ์นี่คือหัวใจของผมเลย ผมเป็นคนชื่นชอบเสียงสนุกมากครับผม นอนฟัง เวลาเฮาคิดเครียดเฮาเรียนแล้วเฮานอนฟังปล่อยใจไปกับเสียงสนุนี่โอ้ครับ มันมีความสุขครับพี่น้องครับ ครับ มีความสุขของคนมักหัวใจมักเนาะครับเนาะ บ่ได้ไปเฮ็ดความเดือดร้อนให้ผู้ใดนั่นคือสุดยอดแล้วครับ สิ่งที่ดีครับผม เอา เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเว้ากันพอปากหอมคอทักทายกันเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ ไปพ้อคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ